เรียกได้ว่าวันนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวจากพี่ๆทหารปืนใหญ่ พี่ๆทหารแนวหน้าที่ส่งตรงมาถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับหลังทราบข่าวว่าน้องมอบเสื้อ และก็เตรียมจะมอบสิ่งของให้กับพี่ๆทหารชายแดนนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็กลายเป็นกระแสครับทุกคนหลังจากที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้ลงคลิปวินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับและครอบครัวได้มอบเสื้อให้กับกองกำลังทหารนะครับซึ่งวันนี้ครับทุกคนทางด้านทหารปืนใหญ่นะครับได้มีการ inbox แล้วก็ส่งตรงมาถึงแฟนเพจอุ้มอิ่มโดยเขียนข้อความเอาไว้บอกว่าทางกระผมนะครับทหารปืนใหญ่ก็ขอกราบขอบพระคุณน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างมากๆที่ช่วยสนับสนุนของใช้เล็กๆน้อยๆให้กับทหารชายแดนที่ปกป้องประเทศชาติของเรานะครับโอ้โหทุกคนนี่คือข้อความจากพี่ๆทหารปืนใหญ่ที่ส่งตรงมาถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของ FC แฟนคลับเมื่อวานนี้ก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ารักคนไม่ผิดเชียร์คนไม่ผิดจริงๆครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำความดีอยู่เสมอนั่นเองนะครับเมื่อวานนี้หลังจากที่ทุกคนได้ชมคลิปวิดีโอไปนะครับก็มีสื่อหลายสื่อครับที่ได้มีการเขียนข่าวถึงน้องนะครับสร้างความประทับใจในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากเมื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มอบเสื้อให้กับพี่ๆทหารแนวหน้าเพื่อเป็นกำลังใจให้การปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสงบความเรียบร้อยในพื้นที่บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับเมื่อมีทหารหลายนายมารับมอบเสื้อพร้อมกับถ่ายภาพร่วมกันแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจและแรงศรัทธาต่อการให้กำลังใจผู้ปฏิบัติหน้าที่วันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆการช่วยเหลือในครั้งนี้ได้รับเสียงชื่นชมจาก FC แฟนคลับจำนวนมากที่มองว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆนะครับที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความห่วงใยสะท้อนให้เห็นพลังการแบ่งปันและความสามัคคีของคนไทยสุดยอดมากๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสื่อดังต่างๆก็ได้มีการเขียนเรื่องราวถึงน้องประมาณนี้เลยนะครับและเมื่อคืนนี้อุ๋งอิ๋งก็ได้มีการไลฟ์สดครับทุกคนน้องเนี่ยเผยว่าวันวาเลนไทน์ไม่ขออะไรมากเลยนะครับขอสิ่งนี้ก็พอนะครับน้องขอเป็นผ้าใบครับทุกคนที่จะมอบให้กับพี่ๆทหารแนวหน้านะครับเพราะว่ายังขาดแคลนอยู่นั่นเองครับนี่คือเสียงของอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ออกมาไลฟ์เมื่อคืนนี้นะครับ
วันวาเลนไทน์หนูไม่ขออะไรมากมาย หนูขอผ้าอันนี้ก็พอ วันวาเลนไทน์ขอ เพราะว่าหนูอยากให้หนูจะบอกให้ว่า หนูอยากได้ผ้าใบ6 คูณ 6 คูณ 8ไปที่สิไปเฮ็ดอันที่พักที่อยู่
ทุกคนนี่คือความห่วงใยของอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับที่ส่งตรงไปถึงพี่ๆทหารนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าจิตใจเด็กผู้หญิงคนนี้น่ารักมากๆไม่แปลกใจที่ FC แฟนคลับรักนะครับแล้วก็ support น้องจนมาถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่ารักเหลือเกินนะครับทุกคนครับนอกเหนือจากที่น้องนะครับช่วยเหลือทหารแล้วสิ่งดีๆก็ตามมานะครับเพราะว่างานจ้างของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนซึ่งต้องไปทำการแสดงให้กับพี่ๆทหารเนี่ยก็มีนะครับทุกคนต้องบอกว่าในช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามีงานเนี่ย4งานเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนได้ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนและทุกภาคส่วนของสังคมงานนี้เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นจริงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงให้ทหารชมฟรี4จังหวัดชายแดนอีสานใต้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนร่วมกับลุงแม็กซ์นะครับศูนย์พัฒนากองทัพบกครับวันที่ 20 เมษายนครับทุกคนไปทำการแสดงอยู่ที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลนิคมปราสาทนะครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์วันเสาร์ที่ 25 ครับทุกคนไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็วันที่ 13 พฤษภาคม 2569 นะครับทำการแสดงอยู่ที่อำเภอกันทารักจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็วันที่ 18 พฤษภาคมอยู่ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองครับคนนี้คือรายละเอียดครับที่น้องจะไปทำการแสดงให้กับเหล่าบรรดาพี่ๆทหารได้รับชมนั่นเองนะครับก็หลังจากที่วิ่งข่าวกระแสได้มีโอกาสลงข่าวไปพี่ๆทหารนะครับมากดแชร์กันเยอะมากๆเลยทีเดียวครับ
สำหรับ วันนี้มอบเสือก่อนเดี๋ยวส่วนของ ไทยเลย ของกินของใส่ ถึกใจเลย รอบหลังครับ เพราะว่าเสือสร้างมา
เราจะเห็นได้ว่าครอบครัวนี้นะครับเป็นครอบครัวสายบุญตัวจริงครับทุกคนแล้วก็ชอบช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ชายแดนไม่สงบนะครับเราจะเห็นครอบครัวของน้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลืออยู่เสมอเป็นการบริจาคเงินเป็นแสนๆก็มีนะครับการทำข้าวกล่องต่างๆครับการช่วยเหลือในทุกๆด้านจริงๆเวลาเขามีแล้วเนาะทุกคนก็ไม่ลืมนะครับที่จะทำความดีตอบแทนสังคมนั่นเองนะครับทีนี้การที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องได้มอบสิ่งดีๆให้กับเหล่าบรรดาพี่ๆทหารแนวหน้าน้องก็ได้รับสิ่งดีๆตอบแทนแล้วนะครับซึ่งเร็วๆนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองน้องก็เตรียมตัวนะครับที่จะไปแสดงให้กับเหล่าบรรดาพี่ๆทหารแนวหน้าได้รับชมอยู่เหมือนกันครับทุกคนซึ่งเป็นหน่วยงานเอกชนแล้วก็ในทุกๆภาคส่วนนะครับที่มีการสนับสนุนองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับให้ไปทำการแสดงกับทุกคนอยู่จังหวัดเนาะทุกคนที่มีเหล่าบรรดาพี่ๆทหารกล้าเนี่ยอาศัยอยู่นะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบนะครับสาวน้อยก็จะไปทำการแสดงอุ๋งอิ๋งจะไปร้องเพลงให้กับเหล่าบรรดาพี่ๆทหารฟังงานนี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่มากๆแล้วก็มีข่าวกระแสได้มีโอกาสลงข่าวไปนะครับคนกดแชร์เยอะมากๆคนเข้าถึงเป็นล้านเลยทีเดียวนะครับหากทุกคนยังจำได้เนี่ยน้องเคยพูดเอาไว้เนาะตอนที่น้องเนี่ยไปติดสติกเกอร์บนรถทหารนะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยบอกว่าลาพร้อมแล้วนะครับถ้าลาว่างเนี่ยลาจะไปทำการแสดงให้กับพี่ๆทหารได้ชมกันแล้วก็เป็นเหมือนที่น้องพูดจริงๆอ่ะหลายคนบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่วาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับวันนี้ก็มันเริ่มมีอะไรให้พวกเราเนี่ยเห็นอยู่เรื่อยๆจริงๆครับทุกคนกับคำพูดของน้องในวันนั้นก็วันนี้ก็ทำให้สาวน้อยเนี่ยได้ไปทำการแสดงจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็เป็นงานจ้างด้วยปังมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนก็เป็นความภูมิใจของคนในองค์กรนะครับเป็นความภูมิใจของแฟนคลับจริงๆครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้อุ๋งอิ๋งก็ยังวางตัวน่ารักไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยครับทุกคนน่ารักยังไงก็ยังน่ารักแบบนั้นนะครับเป็นคนที่ให้ใจแฟนคลับนะทุกคนเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่แฟนคลับจะมอบใจให้กับน้องคืนไปเช่นเดียวกันนะครับอย่าง งานวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเป็นงานเปิดตัวซุ้มไก่ แต่ว่าคนเข้าไปในกลุ่มปิดเนี่ยเกือบ 4,000 คนนะครับทุกคนที่อยากจะไปดูนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยรับเชิญจะเป็นยังไงบ้างอะไรใดๆพ่อพ่อแม่แม่ก็แห่เข้าไปชมกันเยอะมากๆในวันนั้นก็จะได้เห็นความน่ารักน่ารักนะครับได้เห็น performance บนเวทีนะครับเสียงร้องของอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องบอกว่าคือเสียงน้องเป็นคนที่แก้วเสียงกังวานนะครับพอไปเจอรถแห่ที่เครื่องเสียงดีแล้วเนี่ยโอ้โหยิ่งทำให้ปังไปใหญ่เลยวันนั้นหลายคนบอกว่าอุ๋งอิ๋งคือจัดเต็มมากๆในเรื่องของเสียงร้องอะไรต่างๆ ก็ถือว่าวันนั้นน้องทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ FC แฟนคลับคือมีความสุขมากๆ happy เวลาที่มอบมาอะไรให้กับน้องก็เหมือนได้ทำบุญไปด้วยเลยครับทุกคนเพราะว่าครอบครัวนี้เนาะเอะอะทำบุญเอะอะทำความดีตลอดเลย อย่างวันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เอามาฝากทุกคนแหละครับพี่ๆทหารก็เขินๆอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับทุกคนน่ารักมากๆเลย ก็จะเป็นเสื้อแบบนี้นะครับพี่ๆทหารก็จะใส่เป็นแบบเนี่ยซับในได้นะครับทุกคนใส่ข้างในเสื้อทหารอีกทีนึงเนาะก็สกรีนเป็นชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลย รอบที่แล้วเนี่ยพี่ๆทหารกล้าเนี่ยก็มีการออกมาขอบคุณน้องนะครับมีการแบบว่าทานหมูกระทะแล้วก็ใส่เสื้ออุ๋งอิ๋งนะทุกคนแล้วก็ขอบคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับสุดยอดมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนวันนี้เนาะก็ต้องขออนุโมทนานะครับ สาธุบุญครับกับครอบครัวของน้องด้วยกันแล้วกันเนาะทุกคนวันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนจริงๆนะครับ วันนี้ทุกคนละครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็ฝากทุกคนด้วย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอิมเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปนี้จะเอาคลิปที่ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้ลงเอาไว้ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับขอบคุณทุกคนด้วยทุกการติดตามเลย ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับจากช่องอิมข่าวกระแสด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ